หนึ่งในจุดที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วหาตัวแทนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ช่องโหว่ใหญ่ซึ่งไม่ใช่ความผิดของนักเตะนะครับมันคือคุณภาพที่เขาสร้างไว้นั่นคืออุ้มธีราทรบุญมาทัน อยากให้พี่ได้อยู่เพื่อประคองน้องๆ แต่ว่าในชุดนี้ของอิชิอิเนี่ยพี่เหลือไม่เยอะแล้ว แต่ความเป็น leadership หรือความเป็นผู้นำนี่คือสิ่งสำคัญครับที่จะกระตุ้นทีมให้เดินหน้าไปในช่วงเวลาที่มันเกิดความกดดันตรงนั้นแหละครับคือสิ่งที่โค้ชให้ไม่ได้ในสนามนักเตะในทีมชาติชุดปัจจุบันหรือแม้แต่ตัวของมาซาดะอิชิก็รู้นะครับว่าถ้าดึงธีราทรกลับมาปัญหาของทีมชาติไทยในตอนนี้ก็อาจจะถูกแก้ในทันทีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีขาดขาดเกินเกินหมดนะครับรายชื่อที่ผมบอกมาไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยไม่ดีพอแต่การดีพอในสโมสรอาจจะไม่ดีพอสำหรับทีมชาติในบางช่วงเวลาบางคนเล่นเกมรับดีเข้าใจเกมแต่คุณภาพในเกมรุกไม่ได้ สวัสดีครับทุกท่านครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับต้อนรับเข้าสู่ Sport Insider ทาง YouTube Facebook แล้วก็ทุกสื่อโซเชียลแล้วกันในไทยรัฐSport นะครับวันนี้อยู่กับผมเจวรปัตรเรื่องของฟุตบอลมาอีกแล้วเราคุยเรื่องอิชิไปก่อนหน้านี้นะครับใครสนใจก็ลองย้อนไปดูกันได้มันเป็นโครงสร้างวิธีการคิดหลักๆในการทำงานของโค้ชส่วนใหญ่นะครับว่าเอาแนวทางตั้งแล้วก็เอานักฟุตบอลที่มันเหมาะกับแนวทางใส่เข้าไปแล้วเมื่อผลงานไม่ได้เนี่ยบางทีอาจจะมีแกว่งอาจจะเปลี่ยนแนวทางบ้างซึ่งมันก็อาจจะสับสนกับการที่นักฟุตบอลบางคนที่เคยเล่นดีกับระบบเก่าแล้วเปลี่ยนระบบหรือเปลี่ยนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อาจจะมีผลหรือแม้แต่คุณภาพของนักบอลไม่สามารถที่จะเข้าใจเกมได้ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปแบบไหนก็ตามสุดท้ายก็ไม่ตอบโจทย์อยู่ดีวันนี้ครับหนึ่งในจุดที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วหาตัวแทนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ช่องโหว่ใหญ่ซึ่งไม่ใช่ความผิดของนักเตะนะครับมันคือคุณภาพที่เขาสร้างไว้นั่นคืออุ้มธีราทรบุญมาทันอุ้มทำมาตรฐานที่มันเป็น High Standard อยู่ในเกรดที่เราต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงที่ peak ๆไปอยู่ในเจลีกเนี่ยผมว่าก็เป็นแบ็คที่อยู่ในระดับ top ของเอเชียได้จากการที่เล่นกับมารินอสเนี่ยมันก็มีผลงานที่ดีอยู่แล้วทั้งในเกมลีกหรือแม้แต่ในเวทีสโมสรเอเชียคราวนี้จุดที่อิชิต้องไปต่อแน่นอนล่ะครับนักเตะทุกคนไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าในวัยที่อายุ30กว่าก็มีแต่ความสามารถเท่าเดิมพยายามจะรักษา performance กับอีกอย่างหนึ่งคือค่อยๆถอยลงไปตามกาลเวลาดังนั้นนักเตะในวัย30กว่าทุกคนยอมรับได้ครับว่าตัวเองจะไม่ได้เก่งขึ้นแล้วแต่ความเก๋าประสบการณ์จะช่วยในการพัฒนาคนอื่นได้จุดนี้แหละครับเป็นประเด็นที่เราจะพูดคุยกันว่ารอยต่อสมัยก่อนเนี่ยมันมักจะมีคำพูดเสมอว่าอยากให้พี่ได้อยู่เพื่อประคองน้องๆ แต่ว่าในชุดนี้ของอิชิอิเนี่ยพี่เหลือไม่เยอะแล้ว พี่ที่จะประคองน้องเหลือเพียงแค่คนเดียวหลักๆในมุมผมก็คือชนาธิปสงกสินถ้าพูดถึงความเป็นพี่ที่มีความเป็น big name และสามารถสะกดทุกคนอยู่หมัด การมีปลอกแขนของกัปตันทีมในยุคนี้ของทีมชาติผมว่าความศักดิ์สิทธิ์เองเนี่ยมันก็อาจจะลดมูลค่าลงไปพอสมควรเหมือนกันนะครับกับการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆใครก็สามารถสวมปลอกแขนได้แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่สวมปลอกแขนไม่เหมาะสม แต่ความเป็น leadership หรือความเป็นผู้นำนี่คือสิ่งสำคัญครับที่จะกระตุ้นทีมให้เดินหน้าไปในช่วงเวลาที่มันเกิดความกดดันตรงนั้นแหละครับคือสิ่งที่โค้ชให้ไม่ได้ในสนามตะโกนแทบตายบางทีนักเตะก็ไม่ได้ยินเพราะนักเตะเหนื่อยเสียงเชียร์จากแฟนบอลกลบไปด้วยคนที่จะคอยฉุดรั้งทีมดึงขึ้นมาเรียกสมาธิของผู้เล่นทุกคน มองอาการของผู้เล่นแต่ละคนว่าสถานการณ์ในทีมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนจะส่งสัญญาณไปถึงโค้ชเป็นเหมือนผู้ช่วยโค้ชตัวจริงที่เห็นสถานการณ์ในเกมชัดเจนกว่าทุกวินาทีก็คือกัปตันทีมวันนี้ถ้าเกิดเรากลับมาย้อนไปดูนะครับบทบาทของธีราทรบุญมาทันในแง่ของคุณภาพฝีเท้าเนี่ยเราไม่ต้องเถียงกันอยู่แล้วอุ้มทำได้ในทุกๆอย่างความเข้าใจในเกมจะปรับไปเล่นในสไตล์แบบไหน เกมรับอาจจะไม่ใช่จุดเด่นแต่ว่าเกมรุกคือสิ่งที่ทำให้ธีราทรเก็บบอลไว้กับตัวแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้ต้องกลัวแล้วกลายเป็นผู้เล่นเกมรับที่ดึงตัวประกบได้ซึ่งก็หาได้น้อยเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ดึงตัวประกบคือผู้เล่นเกมรุกซะมากกว่าต้องเป็นตัวข้างบนทั้งกองหน้าและก็ริมเส้นหรือแม้แต่มิดฟิลด์ตัวรุกแต่ธีราทรเป็นนักเตะที่เคลื่อนที่ได้ถูกจังหวะทุกครั้งในการที่เขาจะไปอยู่ในพื้นที่สำคัญสำคัญจะเป็นจุดที่สร้างความได้เปรียบให้กับทีมตลอดวันนี้แม้ว่าจะ35 ปีแล้วนะครับยังไม่ได้มีการประกาศอำลาทีมชาติอย่างเป็นทางการแต่ผมเชื่อว่าในวัยของธีราทรตอนนี้กับผลงานและก็ฝีเท้านักเตะในทีมชาติชุดปัจจุบันหรือแม้แต่ตัวของมาซาทาดะอิชิก็รู้นะครับว่าถ้าดึงธีราทรกลับมาปัญหาของทีมชาติไทยในตอนนี้ก็อาจจะถูกแก้ในทันทีแต่ในแง่ของผลงานระยะยาวก็ยังเป็นสิ่งน่ากังวลที่โค้ชมาซาเองเนี่ยก็ยังชั่งน้ำหนักอยู่จนตัดสินใจว่าบางครั้งก็ต้องกำปั้นทุบดินเลือกให้ชัดไปเลยว่าจะถ่ายเลือดใหม่จนสุดท้ายเนี่ยก็เกิดการลองแบ็กซ้ายหลายต่อหลายคนนะครับไล่ตั้งแต่ชัยวัฒน์บุราณวันชัยจารุนงครานอภิสิทธิ์โสรดาศศลักษณ์ไหประโคนทิตาธรอักษรศรีนี่คือ list ที่อิชิเนี่ยเรียกมาในช่วงก่อนหน้านี้รวมถึงเควินดิรมรำด้วยนะครับที่ถูกเรียกตัวมาสัก 2-3 รอบได้ แต่จนแล้วจนรอดเนี่ยนะครับด้วยผลอะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีหลายกระแสโอเคนักเตะไม่อยากเล่นทีมชาติซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็เคยมาโพสต์ IG Story แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากเล่นทีมชาติอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าอาจจะมองว่าโค้ชไม่ให้โอกาสเขาในการเรียกรอบนั้นหรือเปล่าหรือแม้แต่อีกมุมนึงมุมโค้ชอาจจะคิดได้ว่าเรียกมาหลายรอบแล้วนะครับนักเตะไม่มาทุกอย่างมันก็จะมีคำตอบคือการได้กลับมาทำงานร่วมกันสักครั้งหนึ่งผมว่าเควินก็คือนักเตะที่ผมว่าแฟนบอลทุกคนรู้ครับว่าจะมา อุดรอยรั่วตรงนี้แทนธีราทรได้ทันทีถ้าเกิดว่าอิชิต้องการจะหาสายเลือดใหม่ซึ่งถามว่าสายเลือดใหม่ของทางเควินเองเนี่ยอายุก็ไม่ได้น้อยแล้วนะครับในวัยสัก27เข้า28เนี่ย โอเคอยู่ในช่วงพีคแต่ว่าหลังจากนั้น เราก็จะมองไม่เห็นเหมือนกันว่าใครจะก้าวขึ้นมาเพราะถ้าเกิดถอยมาเลยเนี่ยล่าสุดอาจจะมีข่าวดีหน่อยจากการเห็นชานนท์ทำมาแต่สิ่งที่เราต้องการจากตำแหน่งริมเส้นทางฝั่งซ้ายมันอาจจะมีมากกว่าการเล่นเกมรับเพียงอย่างเดียวเพราะอิชิเองเนี่ยสไตล์ฟุตบอลคือแบ็คก็ต้องครบเครื่องนะครับเกมรับเหนียวแน่น เกมรุกเติมขึ้นไปก็ไม่ใช่เพียงแค่เปิดบอลตามจังหวะแต่มันต้องเปิดแล้วสามารถสร้างประสิทธิภาพให้เพื่อนทำประตูได้หรือว่ากดดันแนวรับของคู่ต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีขาดขาดเกินเกินหมดนะครับรายชื่อที่ผมบอกมาไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยไม่ดีพอแต่การดีพอในสโมสรอาจจะไม่ดีพอสำหรับทีมชาติในบางช่วงเวลาบางคนเล่นเกมรับดีเข้าใจเกมแต่คุณภาพในเกมรุกไม่ได้บางคนเกมรุกดีดุดันนะเล่นสวยงามแต่เกมรับที่เป็นหน้าที่หลักของตัวเองเนี่ยก็ยังทำได้ไม่ดีทำให้เกม defense มันเสียไปจนทำให้อิชิก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าช่วงหนึ่งโดยการเอาทั้งสุพนันท์บุรีรัตน์นะครับโยกไปเล่น ในฝั่งซ้ายนิโคลัสมิเคลสันในขาประจำโดนตลอดนะครับแล้วก็สันติภาพจันง่อมก็เคยเล่นตำแหน่งนี้เหมือนกันสุดท้ายแบ็กซ้ายจำเป็นมันก็ถูกแก้ปัญหามาตลอดจนตอนนี้เหมือนจะได้2คนใหม่เข้ามานั่นคืออิรฟานดอเลาะที่มาในเอเชียนคัพนัดแรกที่เจอกับศรีลังกาแล้วก็ชานนท์ธรรมาที่เป็นเคสพิเศษจากการแทนที่ของศศลักษณ์ไหประโคนแล้วกลายเป็นว่าเล่นดีเกินคาดแต่ดีในเกมแรกในแบบที่แฟนบอลมองกับดีในแบบที่โค้ชอิชิมองผมคิดว่าความเข้มข้นก็ต้องมากกว่านี้ฉะนั้นด้วยสไตล์ของแบ็คเนี่ยด้วย character ของผู้เล่นที่มันแตกต่างชัดเจนนะครับการครองบอลการจ่ายบอลการขยับเข้าไปข้างในการขึ้นไป support เกมรุกหรือว่าการลงมา cover เกมรับในพื้นที่ของตัวเองผมคิดว่าอิรฟานดอเลาะกับชนนท์ธรรมาต่างกันคนละแบบเลยฉะนั้นแกนหลักในการเลือกผู้เล่นของอิชิหลังจากนี้อาจจะมอง1คือเรื่องของพละกำลังความสด นะครับ2ก็คือเรื่องของความดุดันในการเล่นเกมรับและก็3คือความเข้าใจในเกมแล้วสามารถที่จะเล่นเพื่อทีมมากกว่าเล่นเพื่อตัวเองดังนั้นผู้เล่นหลังจากนี้ถ้าเกิดคุณภาพไม่สามารถทดแทนตัวเก่าที่ครบเครื่องได้ผมว่าอิชิก็ต้องยอมดันทีมไปในวิถีทางแล้วก็คอนเซปต์แบบนี้แล้วก็รอเวลาจนเด็กพวกนี้พัฒนาด้วยความมั่นใจแต่ฝีเท้าก็ต้องมาก่อนนะครับเพราะหลายๆคนที่ขึ้นมาแล้วถูกใจเนี่ยทักษะเทคนิคโดยส่วนตัวสามารถเอาตัวรอดได้เพราะไม่อย่างนั้นมีแต่ความฟิตแต่ทักษะไม่มีก็เอาตัวรอดไม่ได้ทุกอย่างมันต้อง balance ซึ่งกันและกันตำแหน่งอื่นยังขาดอีกเยอะนะครับถ้าพูดถึงกองหน้าอย่างเราไม่ได้พูดถึงเคสของตัวแทนธีรศิลป์แดงดาซึ่งว่าตอนนี้มันเริ่มเห็นภาพว่าพอมีปรเมศเข้ามาสไตล์มันก็จะแตกต่างจากที่สุภชัยเป็นหรือแม้แต่การเอาสุพนัทเหมือนตาไปเล่นกองหน้าหรือคนที่เจ็บไปอย่างพาทริกกูสตาฟสันดังนั้นสิ่งที่อิชิจะต้องทำหลังจากนี้ผมคิดว่าการมีผู้เล่นที่ต่าง character กันก็อาจจะเป็นข้อดีแต่ท้ายที่สุด3หัวข้อสำคัญของอิชินะครับในแนวทางที่ผมคิดว่าเขาอยากจะให้เป็นคือฟุตบอลเล่นเป็นทีม เกมรับเหนียวแน่นเกมรุกนะครับเล่นด้วยความรวดเร็วและก็มีความแม่นยำของพวกนี้ ผมว่ากุนซือทั่วโลกอยากให้มันเป็นหมดแต่รายละเอียดก่อนที่ฟุตบอลจะเริ่มต้นจากแดนหลังและก็ลำเลียงไปสู่ข้างหน้าเนี่ยวิธีการมันอาจจะแตกต่างกันมีรายละเอียดในแบบฉบับของตัวเองและดูจากตัวผู้เล่นได้ว่าคุณภาพของผู้เล่นบางคนที่เห็นในสนามอาจจะเปลี่ยนแปลงความคิดของโค้ชในบางช่วงกับการพาฟุตบอลไปข้างหน้าเพราะนั้นในมุมของธีราทรบุญมาทันนี่คือมาตรฐานนี่คือคุณภาพที่มันเกินจากสิ่งที่บางครั้งโค้ชไม่ต้องการแต่ธีราทรทำได้มากกว่านั้นซึ่งอันนี้มันก็เป็นปรากฏการณ์ของนักเตะในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่เราเคยมีมาแล้วทั้งนั้นนะครับแต่กับฟุตบอลสมัยใหม่ผมว่าช่วงเวลาแบบนี้คุณภาพของผู้เล่นเกมรับของเราไม่ได้ง่ายครับที่ขึ้นมาแล้วพออยู่ในช่วงที่กำลังจะหายไปที่เราต้องหยิบยกชื่อของเขามาพูดคุยจนถึงตอนนี้ทั้งหมดนี้ครับคือ Sport Insider นะครับในช่องทางของไทยรัฐสปอร์ตติดตามกันได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับหรือแม้แต่ TikTok นะครับคลิปบางช่วงเวลาก็อาจจะเป็นบางช่วงที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถได้ข้อมูลเอาไปต่อยอดนะครับในหลายประเด็นได้ส่วนเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าทุกคนก็อยากจะเห็นนะครับว่าอนาคตข้างหน้าเราจะมีนักเตะที่เป็น Golden Generation ได้จริงๆหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาเราใช้คำว่า Golden Generation ตามคนอื่นเขาแต่ประเทศไทยผมมองว่าแทบไม่เคยมี Golden Generation อย่างแท้จริงอาจจะเป็นความสำเร็จเล็กๆไอ้ Golden ของเราเนี่ยมันคือ Golden ในอาเซียนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้ Golden Generation มันเกิดขึ้นกับสังเวียนระดับโลกนั่นแหละครับความสุขอย่างแท้จริงและความยั่งยืนของฟุตบอลไทยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ